มีประเด็นหนึ่งที่เราทายถูกก็คือ Honda Thailand วางราคา CR-V e:HEV ตัวท็อปไว้ไม่เกิน 1,750,000 บาทจริง ๆ ด้วย เพราะเขาขายกันราคาที่ 1,729,000 บาท กับใส่ฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นอีกมากมาย ถ้ามองในเกรดรองๆของ CR-V จะพบว่าน่าจะเน้นยอดขายพวกเกรด 1.5e 1,419,000 บาท กับ 2.0 e:HEV ES 1,589,000 บาทมากกว่า โดยเฉพาะตัว e:HEV นั้น ถ้าเทียบกับความคุ้มค่าแล้วนับว่าน่าสนใจมาก เพราะแลกกับความประหยัดและฟังก์ชันที่ดูดีพอสมควร คราวนี้เรามาจับคู่เปรียบเทียบที่ถูกมวยมากที่สุดก็คือน่าจะเป็น 2023 CR-V e:HEV ES 1,589,000 บาท กับ Haval H6 HEV Ultra ดีไซน์ใบหน้าใหม่ 1,349,000 บาท ท้าชนด้วยเหตุผลก็คือ เป็นรถขับเคลื่อน 2 ล้อขุมพลังไฮบริดด้วยกัน และช่วงราคาจำหน่ายห่างกันไม่มากนัก ประมาณ 200,000 บาท และอย่างที่ทราบก็คือ e:HEV ES น่าจะเป็นเกรดย่อยที่ขายดีมากของ CR-V ด้วย เมื่อมาดูหมวดขุมพลังจะพบว่า พละกำลังโดยรวมจะไม่แตกต่างกันมากนักก็คือแตกต่างกันที่ 30 กว่าแรงม้า แต่ว่าแตกต่างกันที่detail ของขุมพลัง อย่าง CR-V จะใช้ 2.0 ลิตรปกติ แต่ Haval H6 จะใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบฉีดเชื้อเพลิงตรง มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังที่พอๆกันทั้งคู่ ด้านพละกำลังนั้นคาดว่าน่าจะสูสีกัน ไม่ทิ้งขาดหรือว่าไม่ได้ด้อยกว่ากันมากนัก แต่สิ่งหนึ่งที่ทิ้งขาดกันแน่นอนก็คือ สเปคด้านความประหยัดน้ำมัน โอเค อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยของ CR-V จะใกล้เคียงกับ H6 ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อโฟกัสที่อัตราสิ้นเปลืองในเมือง จะพบว่า CR-V มีความประหยัดกว่า Haval H6 แบบกินขาดเลย เพราะ CR-V ประหยัด 34.4 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนวิ่งนอกเมืองนั้น CR-V ก็จะประหยัดกว่า Haval เล็กน้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเทียบกันดูว่าใครชื่นชอบขุมพลังแบบไหนกัน ทดลองขับกันดูนะครับ แต่ในยกแรกเนี่ย เรื่องความสิ้นเปลืองต้องยกให้ Honda จริง ๆ สำหรับมิติตัวถังนั้นจะเรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งที่สูสีกันเลย เพราะ CR-V up level ความยาวของตัวเองเทียบเท่ากับ Haval H6 ซึ่งตัว H6 ดูจากมิติตัวถังตัวจริงเนี่ยดูใหญ่มาก และเป็นรถ SUV ที่ขายดีมากในจีนเช่นกัน เพียงแต่ว่าฐานล้อของ CR-V จะสั้นกว่า Haval นิดนึง แต่ว่าระยะต่ำสุดจากพื้นเนี่ยสูงเกือบ 200 มิลลิเมตรเลย จุดแข็งของภายนอกทั้งคู่นั้นจะดูไม่แตกต่างกันมาก แต่ถ้าเทียบกันดีๆ ก็จะดูเหมือนว่า Honda จะเน้นการเอาใจการตกแต่งภายนอกสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถที่สวยใช้ได้ ก็คือจะมีการตกแต่งด้วย piano black ที่กระจังหน้า ถึงแม้ว่าจะใช้ล้อ 18 นิ้ว แต่เป็นล้ออลอยลายใหม่สีดำ มีคิ้วตกแต่งประตูข้าง พร้อมเอาใจคนที่ชื่นชอบในการรับสายลมก็คือมีหลังคาซันรูฟแบบ panoramic ซึ่งทั้งคู่ก็จะมีด้วยเช่นกัน และ CR-V จะใส่ใจ detail เล็กน้อยก็คือกระจกมองข้างด้านซ้ายปรับลดอัตโนมัติเมื่อถอยหลัง สำหรับฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าทั้งคู่แบบ hands-free แต่ฝั่ง Honda จะเป็นระบบปิดอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทห่างจากตัวรถ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยสปอยเลอร์หลัง สำหรับสเปคภายในที่เป็นจุดแข็งของทั้งคู่ ก็คือการตกแต่งภายในสีดำและเทา ความแตกต่างก็จะอยู่ที่รสนิยมตรงที่ Honda CR-V จะตกแต่งด้วยลายไม้และสีดำ Piano Black ส่วน Haval จะสร้างความแตกต่างด้วยสี Rose Gold วัสดุหุ้มหนังของ Honda จะมีหนังแท้และหนังสังเคราะห์ ส่วนฝั่ง Haval เป็นหนังสังเคราะห์ ไฟ Ambient Light ก็มีทั้งคู่ แต่ว่า Haval จะเอาใจผู้ขับขี่ด้วย Head Up Display Air Auto ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะทั้งคู่ก็มีระบบดักจับฝุ่น และมีช่องแอร์หลังด้วย คนขับปรับไฟฟ้านั้น Honda จะให้ 8 ทิศทาง ด้านหลัง 4 ทิศทาง พร้อมบันทึกตำแหน่ง ส่วน Haval จะด้อยกว่าเล็กน้อยด้วยไฟฟ้า 6 ทิศทาง ด้านหลัง 4 ทิศทาง เบาะนั่งโดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้า 4 ตำแหน่งทั้งคู่เช่นกัน มาถึงหน้า present นี้ก็แข่งกันไม่ยอมใครนะครับ มีทั้ง Wireless Charger มีกระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ Smart Key ก็มีเช่นกัน สเปคระบบเครื่องเสียงจะดูเหมือนว่าฝั่ง Haval ชนะ เพราะด้วยหน้าจอ 12.3 นิ้ว รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แต่ฝั่ง Honda จะเหนือชั้นตรงที่รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Haval จะมีระบบนำทาง มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ส่วนระบบควบคุมเสียงเข้ามาในห้องโดยสารนั้นก็จะมีทั้งคู่ แต่ว่าจะแตกต่างกันตามเครื่องหมายทางการค้า และลำโพง 8 ตัวเหมือนกัน แต่ก็จะดูเหมือนว่าฝั่ง Haval จะมีใส่ Treble Woofer และ DTS ตอนนี้เราจะบอกว่านับตั้งแต่ Presentation หน้านี้เป็นต้นไป สเปคของ Honda จะด้อยกว่าฝั่ง Haval อีกระดับหนึ่งเลยฮะ ยิ่งมีการเปรียบเทียบจะพบว่า Honda CR-V จะมีออปชันที่น้อยกว่า Haval แน่นอน ถึงแม้ว่าจะมี Honda Connect และ GWM Telematics เหมือนกันทั้งคู่ แต่ฟังก์ชันการใช้งานรถนั้นจะแตกต่างกันมาก เพราะ Haval เนี่ยจะมีการควบคุมฟังก์ชันของตัวรถเยอะกว่า และสามารถเปิดปิดผ่านมือถือได้ในหลาย ๆ จุดด้วยเช่นกัน ตาม Presentation ที่เห็นอยู่นี้ แต่ทั้งคู่ก็จะมีฟังก์ชันค้นหาตำแหน่งรถ และฟังก์ชันติดต่อฉุกเฉินมาให้ด้วย ระบบความปลอดภัย จะพบว่า Honda CR-V เหนือกว่า Haval ตรงที่มีถุงลมถึง 8 ใบ 8 ใบนี้ให้มาทุกรุ่นด้วยนะครับ แล้วทั้งคู่ก็มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้า มีระบบช่วยรักษาเลน มี Adaptive Cruise Control ที่ตามรถความเร็วต่ำได้ด้วย แต่ของ Haval จะพิเศษตรงที่ช่วยเข้าโค้งอัจฉริยะให้อัตโนมัติ และสิ่งที่ Haval ชนะขาดก็คือมี Lane Change Assist มีระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้างอัตโนมัติ ทั้งคู่มีกล้องมองภาพรอบทิศทางและช่วยเตือนมุมอับสายตา แต่นอกนั้นฮาวาลเขากินขาดเลยนะครับ เช่น ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ มีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติด้วย ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนด้านหลัง และมีระบบ RCTB ก็คือช่วยเบรกอัตโนมัติด้านหลัง ระบบช่วยชะลอความรุนแรงของการชนครั้งที่ 2 ระบบแจ้งเตือนการเปิดประตู ระบบเตือนตามเครื่องหมายการจราจร ระบบแจ้งเตือนการขับรถเร็วเกินกำหนด ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก แต่สิ่งที่มีทั้งคู่ในหน้า present นี้ก็คือระบบช่วยเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง และระบบควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้ง จะพบว่าฝ่าย Product Planning ของ Honda ในเมืองไทย น่าจะทำงานหนักพอสมควรในการจัดเกรด e:HEV ES เพราะดูเหมือนว่าจะเอาสเปค Haval มาเทียบกันตัวต่อตัว แน่นอนว่า Honda จะทำการบ้านได้ดีกับมาจัดเต็มตรงที่ Exterior ด้านนอกที่มีการตกแต่ง detail ที่ทำให้ดูพิเศษขึ้น มีการอัดอุปกรณ์ความสะดวกสบายของตัวรถที่เทียบเท่ากับตัว Haval เลย และระบบความปลอดภัยก็จะยัดถุงลมมาให้ 8 ใบ แต่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อื่นๆนั้นจะด้อยกว่าของ Haval หลายจุด ซึ่งถ้าพูดตรงๆว่ารถจีนบางยี่ห้อ ยังไม่สามารถที่จะอัดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้เทียบเท่ากับ Haval เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นจุดขายของ Haval ก็คือ ระบบแกดเจิตหรือความปลอดภัยอื่นๆ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ส่วนจุดขายของ Honda CR-V ก็คือ สมรรถนะที่เชื่อใจได้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครัน แต่ออปชั่นไม่เทียบเท่ากับรถจีนแน่นอน อย่างไรก็ตามรถถูกสร้างมาหนึ่งคันนั้น เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ จะเลือกอะไรระหว่าง CR-V โฉมใหม่กับ Haval H6